วันนี้ผมจะมาสร้างหลุมหลบภัยใต้ดินเพื่อหนีจากสารกัมมันตรังสีของระเบิดนิวเคลียร์ในเกม House Builder สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทุกคนนะครับ ใครที่ติดตามผลงานของผมอยู่แล้ว เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์สักครั้งก่อนรับชม ส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ค่อยกดไลค์ตอนนั้นไม่เสียเวลาในการโซเล่เดี๋ยวเราไปช่วยกันเลย lightkira channel เราเข้ามาในหมู่บ้านที่จะต้องขุดหลุมฝังศพบอแมนขุดหลุมหลบภัยจากสารกัมมันตรังสีในสงโอ้โหสงครามจริงว่ารถถังเบิงเลยนี่ <laughs> จอดอยู่หนาเฮียเลยโอ้โห อันนี้ไม่ใช่รถถังแล้วไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปได้ไหมไปไม่ได้โอ้เออโดนบล็อกไว้เขาบอกว่าให้เราไปเอาพระลั่วมาขุดบอกอันนี้คืออะไรเนี่ยเครื่องตัดหญ้าอ๋อไปตัดตรงโน้นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนเฮ้ยอุปกรณ์เพียบ มับเขาให้มับ มับแล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาบึ๊บ อ๋อต้องเคลียร์หญ้าหลังบ้านก่อนจนดอก อ๋อเขาบอกว่าปบปุ่ม Z เพื่อเน้นหญ้าอ๋อหมายถึงว่า ดูขึ้นมาว่ามันเด่นขึ้นมานี่ไงหญ้าตรงนี้นะครับโอเคไถบันนี้เข้าไถ เออไปค่อยๆไปทางเกมบอกว่าต้องขุดให้ลึกกว่า เก้าสิบ เซนที่เหนือหัวนะถึงเหนือหัวเราเนี่ย เก้าสิบ เซนนะครับถึงจะพ้นจากสารกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นจากระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ว่าสั้นไม่รู้จริงไม่จริงนะเขาบอกมาไม่เจอกันนานตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้เป็นไงพูดเหมือนนานจริงๆมันก็นานอยู่นะสิบกว่าวันเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวหน้าถอยหลังเอาแล้วกันนะจะได้ไม่ลายตา ก็ดูบอกลายตานานแล้วลุง หมดเรื่องเนี่ย ฮะตรงนู้นด้วยเหรออยู่ไกลนะน่ะจะเป็นอยู่เนี่ยโอ้โหเอาเอาตัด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  เออ โอเค เรียบร้อยต่อไปโอ้เอาแนวกลครับมากล ใช่ละ โอ้แนวกลอยู่นี่ เจ้าคือรีไว้หม่องนี้ล่ะหืออือ เอาละบัตรนี้ก็กลของโอ้โหต้องลึกจริงนะทุกคนหลุมหลบภัยเลยนะ หลบจากรังสีนะครับเออกลให้ลึก โอ้โห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ มาพอให้เออลึกอีกลึกอีก เอาให้ลึกที่สุด อ่าขึ้นยังไงทีนี้คำถามลงมาแล้วอ้าวทุกคนผมขึ้นไปกันเออโดดได้อยู่โอเค ค่อยๆหดลงมาหดลงบูใช้คำว่าหดพื้นตรงนี้มันมีสองระดับนะทุกคนเนี่ยกับตรงนี้ เออนี่คืออะไรเนี่ย เอ๊ะนี่ของมีค่าปะอ๋อไม่ใช่หิน ห่วย ไม่คิดจะมีของมีค่าหล่นให้สักหน่อยบอ ปาบก็ให้ ปืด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  อ่ะ เรียบร้อยบอ ยังเหรอเออ อ่าเนี่ยตรงนี้อีกนิดนึง เออเยี่ยมมากประสันผมต้องทำโครงตรงนี้ว่าแต่ทำจังไหน ขึ้นขอขึ้นไปหน่อยครับ ขึ้นขึ้นฮึบโอเคอ๋อนี่ไงโครงอันนี้เห็นแล้วฮะหยิบทีละอันโอ้ต้องดึงออกมาทีละอันครับทุกคนโอเคโยนเลยได้ไหม ไม่ได้ว่ะทุกคนล่วงไปเลยชิบหาย ไม่ได้เล่นนานลืมมันต้องจับวางเอง เรามานี่ฮึบใส่เข้าไป ลงมานี่ดิเออโอ้โหกว่าจะลงเฮ้ยมันเป็นคือวงกลมนี่นาไม่ใช่วงกลมโอ้โห ผมรู้แล้วทุกคนเราก็โยนลงไปเลย โยนไปก่อนเออ ค่อยไปใส่ข้างล่างดึกมาลงไป เออดึกมาลงนั่นละ จังไปใส่ข้างใต้เออดึกลงนั่นละเออ คือว่าสลัดแท้เนาะกูเนาะสลัดแท้คือว่าจับไปพร้อมกันสองสามอันคือจับทีละอันมันหนักปานนั่นตี ก็ต้องหนักละมั้งต้องรองรับทรายใช่ไหมดินข้างบนเหมือนขุดหลุมศพจริงนะ <laughs> ว่าแต่ไอ้เลขศูนย์อยู่หน้าจอคืออะไรเนี่ย คืออะไรวะ ทำไมมันขึ้นอย่างนั้นเนี่ย เอ้ากดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ยเกมคุณภาพอีกแล้วลงไปหมดแล้วนะ ทีนี้ก็ลงมาจับใส่เด้อนี่ง่ายดี ต้องมาแบบว่าขนมาก่อนเออใส่ไปดิเอาเออ ใส่เข้าไปอึ๊บ อึ๊บเออเอาจับโยนขึ้นไปได้ไหนกันนั่นนะเอาเอาใส่เข้าไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอเคเอาอันนี้ไป อ๋อมันมีซ้ายกับขวาอยู่โอเคอ่ะ เอาเฮ้ยอย่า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 บักเข้าไปในนี่นะอย่าอย่าอย่าขอละอย่าเด้ออย่า อย่าเด้อเอาเอาไปใส่ละ เออโอเค อันนี้ทางนี้โอเคเหลืออีกไหมเนี่ยข้างล่าง ลงไปสลึกเชีย มานี่คุณพี่ฮึบ อ่า ขึ้นมาเปล่าห่วยมันตียังมองนี้ขึ้นมานี่ อึ๊บ อึ๊บโอเค อันนี้ ฝั่งนี้เรียบร้อยปะ อ่า หายไปไหนอันหนึ่งครับ นี่อันเดียวเลยผมว่า มันต้องมุดดินแน่เลยว่ะทุกคนย่าว่าเถอะตกอยู่เท่านี้มาเนาะลองสแกนดูสิ เฮ้ยนั่นไง นั่นไงทุกคน <laughs> มันอยู่ในนั้น <laughs> นี่ไงสแกนเจอแล้วมันอยู่ข้างล่างจริงด้วยชิบหายแล้วหยิบหยิบไปไง โอ้ my god เข้าไปได้ทันแล้วครับมุดดินได้แล้วเรียบร้อยเลย อ่ามีนะครับ เป็นโครงตัวอะไรอะตัวให้เป็นตัวซ้ายมือนะอันนี้เออแน่นอนไม่น่าจะใช่ตัวนี้แหละ สั่งไปหนึ่งอันไหนรถมันยังไง รถอะไรมาส่งครับโอ้ รถเป็นไงขั้นเก่า วายสวัสดีครับคุณลุงป้าไปพ่อกันโดนโอ้หน้าตายังหล่อเหลาคือเก่านะครับ Happy New Year นะครับผมอ๋อวักกี้ไม่เจอกันนานว่าแต่วันเกิดใคร Happy Birthday อะไร New Year New Year พ่อใหญ่ New Year อ๋อ หวัดดีปีใหม่บอกโอ้หวัดดีปีใหม่พ่อหนุ่มโอ้เอาเอาเอาขอโค้งเนี่ยนะลุงเด้อ อ่ะ thank you หวังว่าจะถูกอันนะ ถ้าผิดอันก็สั่งใหม่นั่นแหละเออ เอามาใช่ไหมเออถูกต้อง ต่อไปทำอะไรสิฮึอันนี้คือบล็อกที่เราต้องกดอ๋อ โอ้โห ต้องมาประกอบเชือกแบบนี้ ปั๊บ ล็อก อือหือ สามตัว ต่ออัน เอาให้แน่น โอเค สับซ้ายขวา อือหือ อือหือ มึนหัวกันไหมครับ มึนนะไม่เอ่ย ผมเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มสีได้ห้าแล้วล่ะ อืม ผมหาเกมมาเล่นไว้ทุกคน เพราะว่าปีใหม่ก็ไม่อยากเอาเกมเก่าที่จากปีที่แล้วค้างคามาเล่น อย่าง House Builder เนี่ย สุดท้ายก็ไม่รอบ House Builder นี่แหละ <laughs> ไม่หาเกมใหม่อยู่นะทุกคน เกมใหม่ที่ว่าไม่ใช่ว่าเกมใหม่แบบเพิ่งขายใหม่ๆนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่วางจำหน่ายใหม่ๆนะ หมายถึงว่าเกมใหม่สำหรับช่องเราอะนะ ผมก็เลยไปได้เกมหนึ่งมาแต่ยังไม่ได้อัด เราต้องใช้เวลาตัดต่อแน่ๆเลย เพราะเกมนั้นเน้นฮา ก็เลยแบบว่ายูทำได้ดีมาก ต่อไปก็ใช้ไหมยังล่ะ สแกนแล้วไม่มี โอเค สรุปคือสั่งครับ ซื้อมาเลย ตังเยอะ ปึ๊บ มาส่งเลย เฮ้ย ตัดรถผมนะลุง ปื๊ด อย่าตาม อย่าตาม อย่า อื้อหือ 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 ไปนู่นแล้ว <laughs> หงายท้องรถผม <laughs> ไงเจ้า โอ้ย เอามา ขอบคุณครับ ถอยระวังเด้อเจ้าก็ได้ อ๋อ รถเกยตื่นเลยกู เอายูพีละลูกเด้อ น่าจะใช่แหละ ดูทรงแผ่นไม้ละ ใช่ไหม ลองวัสดุอื่น อ้าว เวนผิดอัน หรือว่าผมสามารถม้างอันนี้ได้ไหม เฮ้ย ม้างนี้ได้เหรอ นี่ไงเศษมาจากนี่ได้เปล่า ใช่แน่เลยผมว่า เฮ้ย เฮ้ย ขวางทางจริงเลย พัง พัง เออ เออ พัง ม้างมันออก เออ พังลงมาครับ พังลงมาแม่เจ้า เอา ขึ้นนิ่ง แต่หลังคาใช่ เออ พัง เยี่ยมมาก เอ้า นี่ไงได้ไม้จริงด้วย โอ้ ใช้ไม้จากอันนี้ <laughs> โอ้ ตายแล้ว ต้องไปม้างเฮียนเก่า เหมือนเป็นโกดังเก็บของเก่าครับนอกบ้าน เออ ใส่เข้าไป มาปั๊บ ปั๊บ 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 เออ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ต่อไปอะไร โอ้ ตรงนี้ อ๋อ อิฐปูนข้างบนเนี่ยเลย อ่า ต้องใช้เครน มา เออ นี่ไงเล็งแล้ว ค่อยๆลงไป เกี่ยวขึ้นมา โป๊ะ นี่เด้ อ่า กลับมา น่าจะเป็นห้องน้ำปะตรงนี้ เออ กักตัวแบบว่าเก็บตัวอยู่ข้างล่าง น่าจะต้องตามเป็นห้องน้ำแน่เลย อุ๊ย ปิดฝา ผมว่าใช่วะ นี่แหละ อันนี้ปุ๊บ มับ ลง อ้าว ไม่ใช่ขึ้น ลง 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 ดันผิดอัน มับ เรียบร้อย ต่อไป เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย โอเค ต่อไปคือผสมปูนซีเมนต์ อ่า ได้เลย โอ้ย ไม่เจอกันนานเสียงเครื่องดังเหมือนเดิมไหมเนี่ย ขี้ดิงลงไป มับเขาให้ ใส่ไปอีก ปั๊บ บัดนี้ก็ถุงปุ๋ยไปนี่ ถุงปุ๋ยอะไร <laughs> ถุงปูน เออ เปิดเครื่อง โอเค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 ส่งเข้าไป เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาดินเพิ่มอีก ดินเพิ่ม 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 ปึ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ประมวลผล งอแงงงอแงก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  ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย อ่ะ เทลง โจก ไม่ เออ Thank you ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน ดับเครื่อง มา ลากลงหุ้ยเทใส่เลยเหรอผมจะลงไปเทไงโดยที่ผมไม่ตกไปข้างล่างอะทุกคน ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมต้องลงไปแหละ อ่ะ เทตรงนี้เลย โจก โอเคเรียบร้อย แห้งปุ๊บเอาเอารถขึ้นไปด้วยเออเดี๋ยวรถขึ้นไปก่อนเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน <laughs> ชิบหายแล้วเอาขึ้นไปเอาดิกู เออ ผมจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เออ ฮึบฮึบ ฮึบ กระโดดถอยหลังกระโดดถอยหลังกระโดดถอยหลังฮึบ ฮึบอ้าวแม่งเข้าแมปไปแล้วชิบหายเอาลงมาทำไมเนี่ยอ่ะจอดไปนี่แล้วกันนะถ้างั้นแหละไม้แท่งยาวข้างบนแน่นอนอันนี้ฮึบฮึบนี่อันนี้อันนี้ยกมาครับเออเออเอาลงไป ลงไปข้างใต้เออโอเซ อ้าวลงฮึบ ลงพอดีเนี่ย พอดีเนี่ยเออท่อนสุดท้ายลงไปหลุมหลบภัย เอาใส่ละห่วยลงมาเมีย ว่ายากแต่ละเฮ้ยอย่ามึนอย่าดื้ออย่าลื่นความเออเรียบร้อย เฮ้ยต่อไปแผ่นไม้อันนี้แน่นอนที่เราซื้อมาใช่ไหมฮ่าจริงด้วยสั่งมาแล้ว ป้าบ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  โอ้ เรามีพอหรือเปล่าไม่รู้นะ มันจะไม่พอนะ ใช่มันจะไม่พอ น่าจะขาดอีกสี่แผ่น เอ้ยจริงด้วยไม่พอสั่งเพิ่มแป๊บ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับอืมนี่มันคุ้มค่าน้ำมันเจ้าป่ะนี่ขับมาแต่ละทีส่งสองแผ่นสามแผ่นอืม เอา ผมสั่งมาแผ่นเดียวเหรอ <laughs> โอ้หามึงเอ้ยผมสั่งอันนี้ไปมัน buy one เนี่ยผมผมมองผิดผมคิดว่า buy ten คิดว่าเป็นสิบแผ่นอืมไม่สั่งทีเดียววะไม่เปลืองน้ำมัน <laughs> ขอโทษที ขอโทษขอโทษอ่ะไปโชคดีพ่อไงเจ้ามับเฮ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไป อ่ะ ปึ๊บเรียบร้อย ทีนี้ก็เอ๊ะ พับปิด ปิดอะไรอ่ะ อย่าบอกนะตรงนี้คือ วัสดุอื่นเป็นเสา อ๋อ น่าจะเป็นตัวที่เราเห็นเป็นแง่งๆน่าจะเป็นตัวนี้ครับนี่ฮะเสานี่ฮะเสาปูน นี่ไงซื้อมายี่สิบอันเลย อ่ะซื้ออีกอันนะแล้วเราก็ไปเอาของนี่บ่แค่นี้บ่ น่าจะใช่นะครับทุกคนอืมเก็บตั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 บเรียบร้อยโครงเหล็กนะผมว่าอ๋อจริงด้วยนี่ไงอุ้ยมันเชื่อมเหล็กเลย มีภาพแบบ เชื่อมด้วย จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ไอ้ตรงนี้ปิดอะไรห้องขี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ตรงนู้นหรอห้องขี้ เอ๊ะ อืม อาจเป็นไปได้ อ่ะ ใส่เข้าไปข้างบน ปึ๊บ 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 อ่า ทางนี้ ตัวค้ำ ตัวค้ำ ปึ๊บ ข้างล่าง ปั๊บ อ้าว ไม่พอว่ะ อีกสองอัน โอ้ย ขาดทีละนิดทีละน้อยนะมึงเนาะ เอาเลยพอไงเจ้า มับ นี่โดดสวนไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย
Go ahead.
เยี่ยมเก้ย ต่อไปคือ โอ้ เราต้องสกรูสินะ นี่ไง เงี้ยน เงี้ยน นี่ สกรูเราระดับเทพแล้ว มองไกล เป็นสกรูแบบมองการไกลเห็นอนาคต นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ป๊าบ อ่ะ สกรูที่พื้นได้เสร็จก่อนแล้วกันนะ เออ เออ แล้วก็มองขึ้นบน ทีละแถบ มาพอให้ ตรงนี้หมดแล้ว บน ข้างบน ข้างบน มีไหมข้างบนมี อ๋อ ปึ๊บ ยึด ยึด ที่พื้น อ้าว ทานหมดบ่ โห เสียงแบบแผ่วนึกว่าทานเบิด <laughs> ในแบตเตอรี่หมด ต้องไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่ไม่ได้ไอ้ก้อนนี้เนี่ย เออ เดี๋ยวเจาะล่างเรียบร้อยก่อนนะทุกคน จะได้เงยหน้าทีเดียว ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือข้างบน ตัวนี้ อ่า ข้างบนนี้เชื่อม ตรงนี้ เฮ้ย เรียบร้อย ต่อไปคือติดตั้ง นี่เหรอ คืออะไรอะ ช่องระบายอากาศ โอ้ นี่แงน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  อือหือ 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 โอ้โห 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 เสียง แล้วก็ติดตั้งตัวนี้ อือหือ เสียงเครื่องมือ เป็นไง
You did it!
แล้วก็ไอ้ปล่องนี่คือ อ๋อ บันไดลง โอ้ มันคือกระไดนี่เอง ป้าโถ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย แผ่นไม้อัดหรือเปล่า อ๋อ เป็นแผ่นไม้อัดครับ
Outstanding!
โอ้ เราก็เจาะอีกคือเก่า มานี่เลย เงียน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  เงียนเงียน โอเซ ทีนี้ อันนี้คืออะไร ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เฮ้ย generator ว่ะ ปึ๊บ มีปล่องมานี้ด้วย ปั๊บ อ๋อ ต้องมีไฟฟ้าใช้ด้วยนะ ระบายอากาศไม่พอ ต้องมีไฟฟ้า ไม่งั้นเนี่ย บ่ได้เลย เราจะเอาอะไรต่อโมเด็มไลไฟ ไลไฟ ไลไฟ โมเด็มไวไฟ โมเด็มไลไฟกันเลยวะ แล้วก็ติดตั้งท่อ อ๋อ ข้างบน ท่อตัวนี้ครับ ปึ๊บ อื้อ หนัก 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 ท่อบำบัดน้ำเสียก็คือท่อขี้นั่นเองทุกคน ใช่แน่นอน ปึ๊บ โอเค ลงตรงนี้ ลงไป โอเค ต้องเอาอีกอัน ปึ๊บ โอเค อีกท่อ วางลงไป มับ แล้วก็ปิดฝาข้างเทิงไว้ มานี่เลย ฮึบ เรียบร้อย เฮ้ย ต่อไปติดสังกะสี เรามีอยู่แล้วปะโทใส่ไปเลย นี่ โอ้โห มีจีด้วย มับ มับ เออ สังกะสี สังกะสี ฮึบ เรียบร้อยครับ แต่สบายอะไรเนี่ย ติดตั้งแท้งน้ำ โห อ๋อ เป็นทรงอย่างนี้เหรอแท้งน้ำ เฮ้ย เยี่ยมดีนะ เออเออเออแท้งน้ำไม่ใช้ ต่อไปก็ใช้สังกะสีอีกแล้วครับท่าน ซึ่งมันใช้ ยี่สิบเอ็ด ผมมี ยี่สิบ อ้าว ต้องสั่งเพิ่มสินะ เออ เอาเอาเอา ขาดก็ขาดทีละนิดทีละหน่อยแล้ว โอ้ เนาะ มันครบไปซะยี่สิบอันนี่แหมมัน ใช้ทำไมยี่สิบเอ็ด นั่นนี่ว่าเบอร์ซ้ำสั่งสังกะสีมาเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นพอบอน่าจะพอแหละ มับ ขอบคุณครับ ใส่ก็แผ่นสุดท้ายฮึบ เรียบร้อย
Impressive.
เอาละ ต่อไปเราก็ใช้กองทรายหรือกระสอบทรายนะครับ กระสอบทรายไม่ใช่ยกมาวางนะ ต้องเติมกระสอบด้วย เอา มาเติมทรายเข้ากระสอบครับ นี่ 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 ผลิต ผลิตกระสอบทรายแต่จักอันก็งี้ โอ้ ร้อยยี่สิบสองกระสอบ ปื๊ดมันสิพ่อว่าอะไรอีบอ อ่ะ เก็บ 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 เก็บทีนี้ เก็บเข้าไปในตัวก่อน เปิด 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 ได้มาสี่สิบเอ็ด มันคงยังบ่พอ นี่ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไป เออ ใส่เข้าไป ลายตายังครับ มา มา ดูทุกคนดูดิ นี่ฝีมือ หา หา หากแตกซะ นี่ นี่ เออ เต็ม ได้เท่าไหร่ทีนี้ ป๊าแปรลานมึงทรง เต็มครับ ได้หกสิบสองอัน <laughs> ถือเต็มมือแล้ว แล้วทีนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ อืม ใส่ทีละอัน ไม่มี skill วางกระสอบอ่ะ ต้องกดทีละอันปะโถเอ้ย โอ้ ข้างล่างรู้ด้วยนะ โอเค ข้างล่างก่อน ข้างล่างก่อน มันอยู่ลึกเกิน อืม เอาติดติดติด โอเซ เหลือข้างเทิง ไป เก็บเพิ่ม นี่เท่าไหร่อันนี้ ปาบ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  เฮ้ย เต็มมาหกสิบสองอัน เฮ้ย เกินเกิน โอเค ครบ อืม ล่างสุด ล่างสุดด้วย มองไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ย บัง ยืนบังตัวเองด้วย เอา เออ รัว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  ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ปั๊บ พอให้ เฮ้ เรียบร้อย ว่า อ่าน ต่อไปทำอะไรเอ่ย ขันสกรูในที่นอนและโต๊ะ ข้างในสินะ ลงไปสินะครับ ฮึบ อ๋อ เราใช้อะไรนอนทีเนี่ย นี่ไง ไม้อัดจ้ะ มีโต๊ะ อ๋อ ด้านข้างนี่เป็นโต๊ะและที่นอนตี โอ้ แล้วก็ทีนี้ใช้สกรูในการขันครับ อืม ไป เอาฝั่งนี้ให้หมดก่อน อืม เอาเฮ้ย ทานหมด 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 เสียงทานหมด <laughs> มา ฝั่งนี้ ปึ๊บ มาเขาให้ ปึ๊บ อันนี้ถึงไหมเฮ้ยถึงว่ะ เฮ้ยถึง เรียบร้อย คุมทุกอย่างด้วยดินบ่ใส่เบิงดู เราต้องทำยังไง อ๋อ ปรับระดับดินขึ้นมา แค่นี้เสร็จแล้วป่ะ แล้วก็ติดตั้ง เฮ้ย คอมเพรสเซอร์
You got it!
เฮ้ย ยินดีด้วย
Congratulations!
ไฟมาแล้วทุกคน ไฟมาใช่ไหมทำไมไฟมันทะลุมาได้วะ ไม่น่าใช่ กั้นห้อง กั้นห้อง นี่ อันนี้คือห้องอะไร อันนี้ห้อง generator สัมบอก อันนี้ก็ห้องน้ำหนึ่งตัว ปึ๊บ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 มีสองฝั่งเลยนะ นี่ข้างในด้วย ปึ๊บ ติดกันไว้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ต่อไปอะไรเอ่ย ติดตั้งโคมไฟให้ความสว่างที่พักโคมไฟ What the โคมไฟ อ๋อ ข้างบนเห็นแล้วโคมไฟหม่องนี้นะ โอ้ ก็คือติดตั้งหลอดไฟ ปั๊บ เฮ้ย สว่างซาบซ่าแสบตาเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน หลอดเดียวก็พอมั้งพี่ เอ่อ อะไรเนี่ย ไปรับอะไร ใช้ปึ๊บ ไหนอะอะไร เอ๊ะ ถังน้ำมันนี่เหรอ อ๋อ มีถังน้ำมันพร้อม อุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยว ผมเคลียร์ก่อน นี่ ทิ้งเลย เก็บเข้ามา ต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิง พลังงาน นี่หล่นตามพื้นเพียบ อู้ รถถัง ไปนั่งเล่นซะบ้านี่เหรอ ขอครึ่งไปหน่อยได้ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า รถถัง โอ้โห ตรงนี้ก็วางเรียงไว้เลยหน้าบ้านเนี่ย เออ เช็คอันไปรู้แหละ เจอก็เก็บ มีอีกไหม โอ้ ของมีค่านี่ครับ เฮ้ย มารี่ตรงนี้ ใช้ถังสี่ถังผมมีแปดละ อ่ะ ลงไปทีนี้ ปึ๊บ ใส่นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง วางไว้สี่ถังเรียบร้อยครับ มีอะไรอีกครับเนี่ย แต่ทุกอย่างนิ่ง อ่ะ มีอะไรเหรอ ทำไมมันนิ่ง ทำไมมันไม่ไปต่อ เอ๊ะ ทำไมมันนิ่งแบบนี้ครับทุกคน พี่ รถถัง นี่มีอะไรวะเนี่ย สแกนดิ มีของมีค่าเปล่ารถถังไม่ค่าได้ไหม บ้านข้างๆนี่ก็มีอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไม่มีใครอยู่เลยวะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันขึ้น ข้างหน้าคืออะไร อ๋อ เก็บของบ่ เดี๋ยว ของตามทางนี่คืออะไร ลงไปเป็นเสบียงเหรอ แล้วหยิบทีละอันอ่ะนะ เฮ้ย ถามจริงแม่งมันมันอะไรที่ต้องเสียเวลาขนาดนั้นแม่ เฮ้ย จริงเหรอ
Brilliant!
โอ้ จริงด้วย ใส่สิบสี่ชิ้น โอเค ดึกลงเลยมา นี่ เนยถั่วบ่ เออ อันนี้คืออย่างนี่ อุ้ย เนย เอา เจ้าคือไปเอาส้มตอดมันเก็บได้นานเด อีหลี มกก็ได้ มกหม่ำอันใหญ่ๆนะ เออ เฮ้ย เอาดึกเข้าไป เอานี่ เออ แต่เอาเนื้อไก่เด้อ ซึ่งมันนี่เป็นเกา <laughs> ก่อนนี้ผมเป็นเกาสองสามวีคติดทุกคน หายไปแล้วประมาณสามวันแล้วก็เป็นต่อ โอ้โห ดันไปกินหอยแครง กับกุ้งเผาแบบเยอะเกินไง กดยูริกซิโกไมโครบัสซึมมันก็เลยพุ่งปี๊ดขึ้นมา เดินลำบากเลยเลยกระเพกเลยจ้า นอนๆอยู่ก็ปวดตุ๊บๆอืมเออ
Outstanding!
เอามา เก็บให้เบิร์ด ให้ลงให้ลงปากป่อง เอ้ย แม่นแม่นเร่งไหมเร่งไหมเออเอาบอลโลอีกแล้ว เอาเอารวมมันนั้นก่อนแล้วกันนะ อย่าตกไปข้างล่างเป็นพอเข้าใจบอ เออ มานี่เลยนะ แลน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 ใส่เข้าไป มับ เออ เออ
Congratulations!
เอาอีกอันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีกอัน อ๋อ อยู่นี่ มึงอย่า มึงอย่า มึงอย่าบัก ไม่เอา ต่อไปเข้าที่พัก เอ้า เรียบร้อยแล้วบอว้าสนั่นน่ะ อุ้ย เดี๋ยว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  อือหือ มันระเบิดแล้ว บึ้ม อือหือ เกือบสร้างบ่ทัน เฮ้ย มีการระเบิดบุ้มด้วยว่ะทำเป็นเล่นไป เออ โอเคครับ ยังไงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากใครถูกใจชอบใจเกมนี้ อยากให้ลุงเล่นเกมนี้อีก ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน Happy New Year สวัสดีปีใหม่ อย่าลืมกินไก่ทอด อย่าลืมทอดไก่กิน สวีดัตสวัสดีทุกคนครับ